ขอต้อนรับสู่รายการแม่บ้านสติแตก วันนี้นำเสนอโดยพี่สาวผมเอง เปิดเพลงก่อนเพลงเอฟเฟ้กต์เนื่องจากทุนน้อย
เย
เย้
ลาวไงไม่รู้
วันนี้จะทำมาม่าผัดกิน
เฮ้ยเฮ้ยเปิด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 
อันดับแรกต้องต้มน้ำก่อนอ่า เรามาดูก่อนระหว่างเราต้มน้ำให้เดือดส่วนผสมมีอะไรบ้าง อ่าส่วนผสมมี มาม่าสองห่อเนื่องจากกินหลายคน ต้องเป็นรสต้มยำหรือว่าต้มยำน้ำข้น
ไม่แพรนึกว่าแพรกินคนเดียว แพรนึกว่าแพรกินคนเดียว
อ้าวแพ้กินคนเดียวเหรอ ไม่เป็นไรงั้นกินเถอะก็มีรสหมูสับ ที่เราต้องเตรียมอะไรบ้างเอ่ย
ต้องทำอะไรบ้าง
อันดับแรกเนี่ยต้องฉีกซองก่อนแน่นอนเราต้องฉีกซอง ฉีกออกไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อาอาจารย์อาจารย์อาจารย์ จะมีเครื่องปรุงเครื่องปรุงนี้ต้องเก็บไว้เลยแยกต่างหากอันนี้ผงต้มยำหมูสับน้ำมันบ้าบอคอแตกอะไรเหรอ อันดับแรกต้องดู อันดับแรกจริงไม่ต้องคนก็ได้เราให้มันเดือดก็ได้นั่นน่ะ ดูเพลงได้ไหมเนี่ย <laughs> รอนานแล้ว
เมื่อไหร่จะเดือดอ่ะ
อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมีน้ำมันใช้น้ำมันพืชน้ำมันหมูน้ำมันควายน้ำมันอะไรก็ได้ใส่เข้าไปในกระทะ
อย่ามาลาว
กระทะเนี่ยนะเราต้องมีน้ำมันไหนน้ำมันเรานะมีน้ำมันอยู่ ที่เหลือมาจากทอดปลาท่องโก
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปไกลๆก่อน นี่จะถ่ายหรือจะอะไร
เปล่า
บอกด้วยนะว่าทำไงเนี่ยทำไม่เป็น
รอมันเดือดก่อนอันดับแรกเราก็ต้องรอให้เดือดก่อนนะ แล้วก็รอเข้าไป ใช้เวลานานมาก เป็นน้ำที่มีอะไรคุยๆอยู่ข้างในก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรเรากินได้ นะ
น้ำต้มเฉย
แบบแรกเนี่ยเราต้อง ดูก่อนฉีกซองออกมาเนี่ย ข้างในก็จะมีเส้นที่สำเร็จรูปแล้วนะบางคนอาจจะใช้เส้นจริงก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจน เราไม่ได้จนมากเอ้ยมันไม่ออกอะเฮ้ยมีแค่นี้เองเฮ้ยมีแค่นี้
ๆมีอีกมีอีก
อ๋อ
อะไรพูดมากเกินอ่ะ
นั่นเป็นพิธีกร ตรงนี้นะครับรายการแม่บ้านสติแตกเนี่ยจะสอนทำมาม่าผัด ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมาก
ถ่ายเห็นแต่อันนี้นี่มันน่าเกลียดนะ
รู้สึกว่ามีแต่เส้น เป็นอยู่อเมริกาต้องกินของที่ประหยัดเข้าไว้
นี่นี่
เพราะว่าตอนนี้ของมันแพงทุกอย่างแพงหมด
ไม่ความจริงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอยากให้แม่มาทำ
มาม่าหรือไวๆ
ลูกชิ้นให้กินมากแต่แม่ไม่ยอมทำให้กินก็เลยต้องทำเอง
ก็เลยต้องทำกินเองแล้วทำเป็นแค่มาม่าผัด วันนี้เราจะทำสอนทำมาม่าผัดนะต้องต้มน้ำก่อนรู้จากสภาพน้ำแบบมีฟองอากาศ นะฟองนั้นเนี่ยเดาไว้ว่าเป็นออกซิเจนนะก๊าซออกซิเจนนะ
อย่าพูดอะไรเสียว <laughs> ไม่กล้าลองไฮไฟว์กู
เราแรกเนี่ยเราต้องใส่นี่ลงไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอนี่นี่นี่
มันเดือดยัง ก็มันเดือดแล้วนะมันฟองมันขึ้นมาแล้วหน่อย
ยัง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 
โอเคงั้นเราก็รอต่อไป เนี่ยเราก็ต้องเทน้ำมันใส่กระทะนี้แล้วเตรียมผัดอันดับแรกเนี่ย เราใส่น้ำมันไปก่อนแล้วตามด้วยพริกเผาจากนั้นใส่เส้นแล้วก็เครื่องปรุงทั้งหลาย ถ้าไม่ชอบก็เติมนะเติมพริกไทยเติมน้ำปลาเติมซีอิ๊วเติม เกลือเติมอะไรก็ได้ตามใจชอบ ดูเป็นรายการที่มีความสุขมากมาย สามนาทีผ่านไปแล้วนะยังไม่เดือด
ใส่แล้วนะ
ใส่แล้วเตรียม
แบ่งให้น้องบ้างมันเยอะไปเลอะ แม่ทำบ้างห่างๆ
แม่ <laughs>
นอนไม่ยอมทำ
รู้สึกว่า เอ๊ะเอ๊ะที่กองอยู่ไหนอะ
ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน อยู่ไหนอ่ะ อย่าถ่ายตรงนี้อุบาท
ไม่เลอะเลยใช่ไหม
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
<laughs> แย่งนะ
นี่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 ใช่ป่ะใช่อันนี้ป่ะที่กอง
แล้วก็มีที่กองมาม่านะ เนื่องจากว่า เราเป็นพวก unprofessional อย่างถ้าเส้นมันนิ่มแล้วก็ไปได้เลย
ยังเลย
ดูชิวๆมากมาย ถ้าวิดีโอมันนานไปเนี่ยเราต้องตัดเป็นสองตอนนะ
เต้นโชว์นะไม่ได้
ฟังเพลงไปทำอาหารไปไม่เจริญอาหารเลย
เอ๊ะใครจะล้างชามนะ
คนนี้
แม่ครัวหัวกะทิ
เออแน่แน่แน่ใจว่านี่เป็นรายการจริงๆ
รายการแม่ครัวหัวป่าเหรอ
ไม่รายการแม่บ้านสติแตก
สติแตก
กินไม่ได้เลย
แต่ละเพลงที่เปิดมานะ นิ่มยัง
นิ่มแล้วมั้ง
นะนิ่มแล้วเราไปเลยครับ เตรียมเลยเตรียมเลย น้ำที่ใช้เนี่ยมันจะมีแป้งผสมอยู่ส่วนนั้นเราก็ไม่ใช้ เตรียมเลยครับเตรียมเลยครับ อย่าหกนะ หกนี่แซด จะเห็นควัน นะเสด็จน้ำออก
ผัดเหรอใส่กะหล่ำปีป่ะ
แล้วแต่ไม่ไม่วันนี้เราทำง่ายๆก่อน
เฮ้ย
อะไร
เปล่า
<laughs> เอาวางเก็บไว้ที่หนึ่งแล้วก็พักไว้ก่อนคราวนี้เราต้องใส่น้ำมันครับน้ำมันอะไรก็ได้ เนื่องจากว่าน้ำมันพืชหาที่นี้ไม่มีใช้น้ำมันหมูไปก่อน เอาเลยครับ น้อยไปน้อยไป
เฮ้ยในนี้มันมีน้ำ
มีน้ำมีน้ำทำไง
ใส่ไปเถอะ
ใส่ไปอีก
เท่าไหร่
ใส่ไปอีกเท่าที่พอใจเราต้องทำให้น้ำมันเนี่ยนะเททั่วกระทะ นะมันจะได้ไม่ติด
อุ้ยผิด อุ้ยเปิดไม่ออก อุ้ยออกแล้ว
ใส่ไปอีกเดี๋ยวมันติดกระทะ นั่นแหละนั่นแหละ จำจำจำ
พอยังอ่ะ
พอพอพอ เดี๋ยวมันกลายเป็นมาม่าทอด นะ ใครที่เก่งทำอาหารเนี่ยก็อย่าว่ากัน เราเป็นพวก unprofessional นะเรากินเพื่ออยู่รอด อย่าทำตามนะครับ โอเคอันดับแรกเนี่ยที่ต้องใส่ไปเนี่ยก็คือ น้ำมันเลย ก็มีให้เราก็ใส่ไปอีก นะ ลดลงลดลงลดลงมา
อี
ไม่เป็นไร
เสียง
น้ำมันที่เป็นไขอยู่นี่มันจะละลายนะใช้น้ำมันแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเราใช้เศรษฐกิจพอเพียงนะใช้อะไรที่เรามีอยู่
ทำไงอ่ะ
เลยครับพริกขาวเลย
โอ้ยมือ
นะเจ็ดนาทีผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีสี่สิบเจ็ดนาทีสี่สิบเจ็ดวินาที
อ้า อ้า มือมัน
มือมันครับ
อ้า
ใส่ลงไปหมดเลย ใส่ลงไปลงกระทะนี่ย้ายไปโดนช้อน บอกย้ายโดนช้อน <laughs> ยังไปโดนช้อนอีก
ทำไงอ่ะดูในมืออุบาทหมด
ไม่เป็นไร เส้นใส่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 เส้นใส่เส้นใส่เส้นเลยใส่เส้นเลยนั่นแหละใส่เส้นเลยด่วนด่วน อันนี้มันจะไม่ติดกระทะ นี่เราก็ผัดไป ไปเรื่อยๆนะ อ่าเครื่องปรุงที่สองเนี่ยจะใส่เนี่ยเราใส่หมูสับก่อน นะใส่หมูสับก่อน นะการหยุดกระทะแบบนี้เนี่ยก็ต้องทำให้มัน ใส่หมูสับไปก่อน นะไม่มีรสของหมูสับอยู่ข้างใน นะ แล้วก็ผัดไปนะเห็นไหมจะไม่ติดกระทะถ้าไม่ใส่น้ำมันเลยเนี่ยจะติดกระทะแหมะเลยกลายเป็นข้าวตัง
ถอยห่างออกไปหน่อยดิ
นะ รู้สึกไงนะเตรียมใส่ไปเลย
แล้วไง
อ่าแล้วก็ผัดสักแป๊บหนึ่งนะใครอยากใส่ไส้กรอกอยากใส่ กุนเชียงลูกชิ้น เนื้อควายเนื้อวัวใส่อะไรก็ใส่ไปได้ตามใจชอบนะใส่ผักใส่อะไร แม่ก็กำลังล้างจานอยู่ รู้สึกยังไงกับรายการนี้
ไม่ไม่ใส่ผักชีต้นหอมเหรอ
ไม่เอา
รู้สึกยังไงกับรายการนี้ครับ
Awesome
Awesome
ไม่เอาเนี่ย
Awesome แล้วจะเสร็จแล้วเนี่ยดูสีจะน่ากินมากนะเราต้องผัดอีกสักแป๊บหนึ่ง
ใส่น้ำเข้าไปอีกหน่อยแพรไม่ชอบแห้ง
ไม่ชอบแห้งๆอ่ะเราใส่น้ำเข้าไปหน่อย มันจะเอาอะไรใส่น้ำวะเนี่ย
อ่าใส่น้ อันนี้ นี่
เร็ว
พอยัง
ๆอีก พอแล้ว
ไปดูงงหน่อย อ่าไปเตรียมจาน ไม่มีใครดู นะอย่าลืมสำคัญสุดก็คือทำอะไรต้องเก็บ ซึ่ง Pi ไม่ค่อยทำ
ใช่ สำคัญสุดรู้ด้วยใช่ไหม
เสร็จแล้
แล้วเลยเทเลยเทเลยเพราะวิดีโอจะหมดแล้ว
ว
เทเลย อันนี้เราก็ได้
เป็นมาม่าที่อุบาทมาก
มาม่าผัดที่หน้าตาออกสีส้มๆหน่อย
อ๋ออ๋อไม่หนัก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 
เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วครับไปดูตอนสองได้เลย